สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบสองตัวบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ใครชอบแนวทางสูตรนี้ก็สามารถเข้ามารับชมและนำสูตรไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ วันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ลงให้ สูตรไหนจะเข้านะครับเพราะว่าตั้งแต่ หลังสลากออกมาก็ลงให้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสามบวกหนึ่ง มีตัวเลขแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ สูตรที่สองจะใช้หลักสิบบน บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกสองคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกสองบวกสองก็มีตัวเลขสี่ตัวเช่นกันนะครับ เพื่อความง่ายนะครับผมก็เลยเทียบชนสองสูตรถ้าดูแค่สูตรเดียวเราอาจจะเลือกยากนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งสามหกเจ็ด ถ้าเราเลือกแค่สูตรเดียวท่านผู้ชมก็จะเลือกไม่ถูกไม่รู้ตัวไหนจะเด่นนะครับมีสี่ตัวแต่ถ้ามาดูสูตรที่สองนะครับคำนวณได้สี่เจ็ดเก้าหนึ่ง เราจะเห็นตัวที่เด่น ทันทีนะครับก็ดูง่ายๆตัวเลขไหนชนกันก็ตัวนั้นนะครับเลขหนึ่ง ชนกันนะครับ เลขสามไม่มีนะครับเลขหกไม่มีเลขเจ็ดนี่นะครับเหมือนกัน อยู่สองตัว ดังนั้นเราก็จะได้ชนหนึ่งกับเจ็ดนะครับ นี่คือตัวเด่น ที่คาดว่าจะมานะครับผลรางวัลออก สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขหนึ่งเลขเจ็ดมาครบสองตัวบนนะครับนี่ ออกครบหมดเลยนะครับก็ถือว่า ถูกเป็นงวดแรกนะครับถ้าทำแบบนี้ เราก็จะมีโอกาสถูกมากยิ่งขึ้นนะครับดูสูตรเดียวนี่เลือกไม่ถูกแน่นอน มาดูงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หกสูตรที่สอง ห้า แปด ศูนย์ สองตัวเลขแรกนะครับเลขศูนย์เหมือนกัน เลขสอง เหมือนกันนะครับ เลขห้า เหมือนกันอีกนะครับ งวดนี้มีตัวเลขเหมือนกันอยู่สามตัวเลขหกเลขแปดไม่เหมือนนะครับ ศูนย์ สอง ห้านะครับ ศูนย์ สอง ห้า คือตัวเลขที่ชนนะมาดูผลรางวัลที่ออกนะครับ ออกหกห้าสอง สองตัวบนคือห้าสอง เข้าสองตัวนะครับ อย่างน้อยมีสี่ตัวเหลืออยู่เหลืออยู่สามตัวก็ยังดีนะครับ ก็ถูก สองตัวนะครับห้าสอง งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่ง หนึ่งสามหกเจ็ด สูตรที่สอง ศูนย์สามห้าเจ็ดนะครับตัวเลขที่ชนกันนะครับเลขหนึ่งไม่มี เลขสาม เหมือนกันนะครับเลขหกไม่มีนะครับเลขเจ็ด เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นจะได้ตัวเลขงวดนี้อยู่สองตัวคือสามกับเจ็ด เลขสาม กับเลขเจ็ดที่ชนกันนะครับผลรางวัลออก แปดเจ็ดสามนะครับ สองตัวบนคือเจ็ดสามนะครับตัวที่ชนสองตัวก็มาครบเลยนะครับ เลขสามกับเลขเจ็ดก็ออกในชุดสองตัวบนนะครับถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้นะครับห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสูตรที่สอง เจ็ดศูนย์สองสี่นะครับ ก็มาดูว่าตัวเลขไหนชนกันนะครับเลขห้า ไม่มีนะครับเลขเจ็ด เลขเจ็ดตัวแรกเลขศูนย์ ตัวที่สองนะครับเลขหนึ่งไม่มีนะครับดังนั้น งวดนี้ตัวเลขชนกันอยู่สองตัวคือเลขเจ็ด กับเลขศูนย์นะครับ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์คือตัวที่ชน ผลรางวัลออก เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเลขเจ็ดกับเลขศูนย์ที่ชนก็มาครบสองตัวบน ถูกเป็นงวดที่สี่นะครับนี่ถ้าเหลือสองตัวแบบนี้ ฟันธงได้เลยนะครับถ้าเหลือสองตัวแบบนี้ฟันธงได้เลย งวดถัดมานะครับ ศูนย์สองห้าหก กับสามหกแปดศูนย์ ตัวแรกเลขศูนย์ เหมือนกันนะครับ ตัวที่สองเลขสองไม่มี เลขห้าก็ไม่มีนะครับเลขหก นี่มาเหมือนเลขกันที่เลขหก ดังนั้นงวดนี้เหมือนกันอยู่สองตัวคือเลขศูนย์กับเลขหกนะครับ เลขศูนย์กับเลขหกคือตัวที่ชน ผลรางวัลออก เก้าศูนย์หกนะครับเก้าศูนย์หก ศูนย์กับหก เข้าเต็มๆนะครับเข้าเต็มๆนะครับนี่ถ้าเหลือสองตัวแบบนี้นี่ ถ้ามาก็สบายเลยนะครับผมถ้ามาก็สบายเลยแต่ก็ย้ำว่าเป็นแนวทางที่จะทำขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับผมถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับมาดูงวดถัดมานะครับสูตรแรกคือเก้าหนึ่งสี่ห้าสูตรที่สองคือสี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะมาดูว่าชนเลขไหนนะครับเลขเก้า มีเหมือนกันนะครับ เลขหนึ่ง มีเหมือนกันนะครับ เลขสี่ ก็มีเหมือนกันนะครับ เลขห้ากับเลขเจ็ดไม่ตรงกันนะครับดังนั้นงวดนี้ชนอยู่สามตัวคือเก้าหนึ่งสี่นะครับ ชนเลขเก้า ชนเลขหนึ่งแล้วก็ชนเลขสี่ มีตัวเลขอยู่สามตัวมาสองตัวนะครับผลรางวัลออกศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับเข้าที่เลขเก้า กับเลขหนึ่ง อย่างน้อยๆ มันก็เหลือตัวเลขน้อยลงเนาะเหลืออยู่สามตัวมาสองตัวก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ อ่างวดถัดมานะครับสูตรแรกแปดศูนย์สามสี่สูตรที่สอง ศูนย์สามห้าเจ็ด เลขแปดตัวแรกไม่มีนะครับเลขศูนย์ตัวแรกเหมือนกันนะครับ ตัวที่สองเลขสามเหมือนกันอีกนะครับ ตัวที่สี่เลขสี่ไม่มีนะครับดังนั้นงวดนี้เหลืออยู่สองตัวนะครับคือเลขศูนย์กับเลขสามฟันธงเลยนะครับ เลขศูนย์เลขสามถ้าเหลือสองตัวแบบนี้ก็ยิ้มเลยนะครับ งวดนี้รางวัลออกเก้าศูนย์สามเนี่ยครับเข้าเต็มๆเลยนะครับ อยากให้มันเข้าแบบนี้จังเลยเนาะในงวดวันที่สิบหกนี้นะครับ ก็ ขอให้มาแล้วกันนะครับสูตรนี้ มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด สูตรที่สอง สอง ห้า เจ็ด เก้า ตัวเลขแรกเลขสอง เหมือนกัน ตัวเลขที่สองเลขสี่ไม่มีนะครับเลขเจ็ดเหมือนกัน เลขแปดกับเลขเก้าก็ไม่เหมือนนะครับดังนั้นงวดนี้ชนอยู่สองตัวคือเลขสอง กับเลขเจ็ดเห็นไหมครับเหลืออยู่สองกับเจ็ดนะครับ สองกับเจ็ดนี่ก็ยิ้มเลยนะมีอยู่สองตัวเท่านั้นนะครับ ผลรางวัลออกสองเจ็ดสองนะครับแหมมาครบเลยนะครับ ถูก นะครับทั้งสองตัวนะครับ งวดวันพรุ่งนี้เนี่ยสูตรนี้ต้องรอดูว่า จะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ มาครบสองตัวบนชนสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาคำนวณไปพร้อมกันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง ใช้ หลักพันเลขห้า มาบวกหลักหน่วยบนเลขสองมาบวกหลักหน่วยล่างเลขเก้า มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับศูนย์บวกกันสามครั้งได้เลขศูนย์ไม่มีคงที่นะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะครับ ได้เลขหก ตัวแรกสูตร บวกสองบวกสามบวกหนึ่ง บวกสอง บวกสามแล้วก็บวกหนึ่ง หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หกแปดหนึ่งสองนะครับสูตรแรก หกแปดหนึ่ง สอง คือสี่ตัวเด่นที่คาดว่าน่าจะมาครบสองตัวบน แต่จะเป็นตัวไหนตอบได้ยากนะครับผมมีสี่ตัวเลือกไม่ถูกต้องมาดูสูตรที่สองเทียบชนนะครับผมเราอาจจะเจอคำตอบที่ดีนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับใช้หลักสิบบนเลขเจ็ด มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสามบวกเลขสองคงที่นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สิบสามเป็นเลขเด่นนะครับได้เลขสามตัวแรก สูตร บวกสามบวกสองบวกสองนะครับ บวกสาม บวกสองแล้วก็บวกสอง สามบวกสาม ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบได้ศูนย์ สามหกแปดศูนย์นะครับ ได้เลขสาม ได้เลขหก ได้เลขแปด ได้เลขศูนย์ คราวนี้มาดูว่า ตัวไหนเหมือนกันนะครับตัวแรกนะครับ เลขหกมีเหมือนกันนะครับเลขหก ตัวเด่นตัวแรก ตัวที่สองเลขแปดนะเหมือนกันอีก เลขหนึ่งไม่มีเลขสองไม่มีนะครับดังนั้น งวดนี้ชนอยู่สองตัวนะครับผม คือเลขหก กับเลขแปด ท่านผู้ชมคิดว่า วันพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะครับ มันจะมาไหมนะครับสองตัวนี้มันจะมาไหมนะครับ ตรงนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับผมผมก็ตอบท่านผู้ชมไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะมาหรือไม่มา ถ้าสูตรทั้งสองสูตรเดินต่อ นั่นหมายความว่ามันจะมาแต่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดหรือถ้าหลุดทั้งหมด มันก็จะไม่มานะครับ ตรงนี้ก็ต้องวัดดวงกันนะครับวันพรุ่งนี้ ค่อยมารอลุ้นกันว่าสูตรนี้ มันจะเข้าไหมนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมีเวลาแค่ วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับเท่านั้นนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบสูตรนี้ผ่านไปก่อนนะครับยังมีอีกหลายสูตรที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับสูตรเด็ดๆสูตรไหนดีๆเด็ดๆนี่ลงให้ดูหมดนะครับไม่มีกักนะครับผม จัดเต็มทุกสูตรนะครับจัดเต็มทุกสูตรใครชอบสูตรไหนค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับผม อ่าย้ำต้องย้ำเลยว่าแนวทาง ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับกองสลากจะหมุนออกเลขอะไรนี่ก็ไม่มีใครรู้นะครับผม ต้องเลือกสูตรดีๆถึงจะถูกนะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ ก็มีสมาชิกถามผมมาเยอะนะครับ เข้ากลุ่ม ลาวเข้าตรงไหนนะครับนี่เข้ากลุ่มนี้ก็ได้แอดไลน์มาตรงนี้นะครับเมื่อวานนะครับผมลาวพัฒนานี่มันแตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะครับผมสมาชิกนี่เฮกันทั้งกลุ่มเลยนะครับผมสามตัวบนก็แตกตรงนะครับ สองตัวล่างก็แตกตรงนะครับผม เป็นวันที่สมาชิกมีความสุขที่สุดในเมื่อวานนี้นะครับ ใครจะเข้าก็เข้ามาทางนี้นะครับนี่แอดไลน์มาตรงนี้ เข้าฟรีนะครับผม กลุ่มแนวทางลาวพัฒนาเนี่ยเข้าฟรี ใครชอบก็ทักมาตามนี้แต่ใครชอบรัฐบาลไทยก็ จะรอดูในช่องนี้ก็ได้นะครับสูตรไหนที่ว่าดีว่าเด็ด ลงให้ดูหมดนะครับลงให้ดูหมดนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกกันทุกคนนะครับสูตรดีๆก็มีไว้แบ่งปันนะครับสูตรดีๆมีไว้แบ่งปันแค่เข้ามาดูเท่านั้นเนาะชอบสูตรไหนก็ค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับ เอาคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสูตรไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวจะลงให้ให้ดูนะครับเจอกันในช่วงหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ